ไม่มีอะไรให้ผู้ชมดูเลย
เพื่ออะไร
แน่นะว่าแก้วกินน้ำว่างั้นสักพักหนึ่งเพื่ออะไรซื้อมาเพื่ออะไร
เพื่ออะไร ตอนนี้อย่างนี้คือลูกค้าเด้อหัว
เพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไร
ถ่ายเพื่ออะไร
มันยิ้ม
ไม่มีอะไรให้ผู้ชมผมดูเลยเนี่ยถ่ายสดๆนี่แหละ สวดไหมวันนี้สวดไหม สวดไหม ไม่
อย่าลืมสวดมนต์นะ
สวดมนต์อะไร
สวดมนต์ไล่โควิด
สวดมนต์ไล่โควิด
ได้ดูคลิปคนนั้นป้าที่ปากแดงๆอ่ะที่เขามามาวิจารณ์เรื่อง เรื่องที่สวดมนต์ไล่โควิดที่ปากแดงๆ
ไม่ได้ดู
ได้ดูปะที่เป็นกระเทยอ่ะ โดโดอยู่งั้น
ต้องสวดคาถาอะไรทำนะ ไล่โควิดต้องสวดคาถาอะไร
ยังไม่บรรลุเลยก็เลยไม่รู้ว่า
ต้องสวดบทไหน
เริ่มพูด
ไม่มีใครเล่นหมากฮอสเลยไม่ได้ถ่ายเลย ลุงม็อกก็มาไม่ได้ อันนั้นเข้าเฝ้าพระอินทร์ไปแล้ว
ตกลงก็ตามต่อนะผีน้อย
อืม
ผีน้อยผีน้อยเบะปั๊บอ่ะ
พี่น้อย นี่หัวเมื่อคืนน่ะหนูเห็นด้วยไอ้คนที่มันผูกจุกอะที่ซุปบอกอะมันเข้ากะดึกหนูเห็นอยู่
ใครผีน้อยเหรอ
อืมพี่น้อย
ผีน้อย
ผีน้อยเข้าโรงงานเราไง
เออ
เขาจัดการต่อหรือเปล่าไม่รู้
ไอ้ข้างบนบอกจริงดิ
เขาไม่มีงานทำมา
ไหนดูว่างี้
ไหนคาถาไล่โควิด
ใช่เหรอ ใช่เหรอ ไหนดูดิ ไม่เหนื่อยวะ
ไม่หนังแน่เลย
อ๋อไอ้นี่หนังแน่เลยใช่ปะ วันนี้เราจะไม่กิน
เฮ้ยพี่อ้วน ดวลบังเด้หน่อยดิ
อ๋อห้ามเดี๋ยวมันลายกระเด็น
ห้าม
เออ เดี๋ยวมันเสียงดังแล้วมันลายกระเด็น
พี่อ้วนนี่กระเด็นกว่าใคร
เออ
ตัวเองอะแหละ
ทำไม มานี่ตุ๊กมานี่
อันนี้ไม่ถ่ายมาคอนไม่ได้ถ่ายนี่ใช่ไหม
เอารังเกียจ
ถ่ายสาวๆแทนไม่ถ่ายแล้วบางคนไม่มีใครเล่น
ก็ลงมาแน่ เออ
เออใช่ โควิดทำให้ผมทำวงมังฮอตแตกเลย
ลงไป
เพราะเราห้ามนั่งใกล้ติดกัน เราต้องห่างกัน
จากไอ้
สองเมตร
ฮอตของลูกก็เป็นแบบนี้แบบนี้
สงสารใครไม่สงสารลูกน้องมันแก่ไปเยอะเลย
ทำไมลุงม็อกเขาเป็นอะไรเหรอลุงม็อกเขาป่วยเหรอ
ไม่ป่วยไปอยู่คนละตึกห้ามมาหากัน
อ๋อ
ดูตั้งนานลืมไปอะไรไปแค่คนอ้วนลงสไลเดอร์มาทำให้โลกแตกน้ำท่วมโลกเลย
อ้าวตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วตื่นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้เขาเปิดคอม
ห้องตาอ้วนไม่มีใครใส่เลยสักคนหนึ่ง ไม่มีใครใส่สักคน
แล้วไม่มีคนเป็น
รู้ได้ไง
เอออ่าอ่าโอเค
แต่พี่โนดเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นแต่เขาก็ให้หยุดงานไปก่อน
แต่เขาอยู่เขาไปที่เสี่ยงไงใครไป
แล้ว
โนด
แล้วรู้ได้ไงผู้อ้วนไม่ไปไม่เจอคนไปที่เสี่ยงมา
แล้วคุณวิจิตรก็อยู่กรุงเทพด้วยนะ
นี่ไม่ไปไหนเราไปบ้านหรือเปล่า
มันโน่นมันโน่นไปที่เสี่ยงไง
สองคนไม่รู้
เพราะไอ้ที่มันไป
ไอ้ไอ้มาร์กไอ้นี่ล่ะ
อะไรไอ้เอิร์ธอยู่หอนี้
ได้หนึ่งอ่ะ
ไอ้มาร์คก็อยู่หอนี้
ได้หนึ่งอ่ะ
ไอ้หนึ่งบอกไม่ไปไหน
บรรยากาศดีครับวันนี้
อยู่หอแล้ว
เดี๋ยวถ้าลุงม็อกแอบมาเล่นเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ
เนี่ยถ้าใครเป็นคนหนึ่งห้องตาอ้วนเนี่ย
เฮ้ยเมื่อวานพ่นยาแล้ววานพ่นยาแล้ว
ปิดพันหนึ่งเอาคนนี้ปิดมาคนนี้ด้วยเอาคนกันเกตคนนี้ด้วย
เอามาทนด้วย